ครับ
เมื่อน่ะเดี๋ยวช่วงหลวงปู่ศิลาเราได้ไหมมาได้ไหม
ครับ
เมื่อเราไปมั่นจานนะไปไป แล้ว แล้วเขาไปในห้องก็เลยไปไหว้แล้วบานเลย กว่าเราเยอะสวกเราฟอเราไม่ได้ไป เอาลูกประคำใส่แขนใส่แล้วเนี่ย
ครับ
เป็นไงเราลงว่าสุขภาพเออผ่านเราสิไปได้อีกหลาย หลายส่งอยู่ดอกแล้วว่า คนหลายตำรวจตำรวจตำรวจอย่างหลายก็เลยบ่ได้คุยกันโดนนะคุยกันสักหานาทีนี่ละก็เลย
อืม ครับ
เราก็เลยหนีจาก กูไปเออเราสิไปต่อไปอำเภอหนองเรือไปบ้านฝางพุ่นนะไปใส่รุ่น ไป
อืม
ออกไปทั้งพุ่นล่ะ
ครับ
เมื่อนั้นเป็นเมื่อที่ อัน เรามาเรามาอัน นั่งโป๊กให้ข้าวเดียวบ่แล้ว มาในห้องหลวงปู่หลวงปู่ประเสริฐนะ
ครับ
คนก็เต็มถ่ายรูปทั้งนอกใช่ไหม แล้วล้างตาแล้วเดียวก็ก็เลยว่า
<chuckles>
ก็เลยเราก็เลยออกไป ทั้งพุ่นละทั้งไอ้ทำ พิธีกรรมทั้งทั้งไอ้ เขาเอ่ยยังโยมใหญ่พุ่นนะ
ครับ
ไปทั้งโยมใหญ่
ครับ
เออมันก็มาข้าวหนึ่งอยู่มาประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งน่ะละทั้งไปทั้งมาทั้งแล้วทั้งหยังทั้งคุยกัน
อืม
ก็ได้ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ครับ
ระวังสุขภาพเด้อต้องขอไงว่า
ครับ
ให้มันมุมมุมแรงเด้อว่า สบายแล้วว่าเราว่าสบายดอกพอคู่เราว่า
<chuckles> <chuckles>
เออ
เอ้า เพิ่นเคยรู้จักกับหลวงปู่บ่
เออ บ่กับบ่ได้กับบ่กะตั้งแต่กี้เห็นเราไปเทศหัน เทศนี่ประจำอยู่เราเป็น
อืม
เราเป็นเจ้าคุณนะเราเป็นสันราชนะ
ครับ
แล้วบัดนี้อัน ตั้งแต่กี้แล้วไอ้ อาศัยว่า ไปน้ำบ้านนอกบ้านหยังไปกับไปเลยเห็น เห็นเราเรียอยู่แต่ก่อนน่ะมันเราเป็น บ้านนี้ไอ้ ว่า เล่า เขาบอกว่า ขน้อยซื้อพระครูวิจิตรโอ้นี่บอกพระครูวิจิตรเนี่ยอันอันน้ำแข็ได้แล้วบอกเพิ่นว่าโอ้มันไปลงน้ำตัวหนึ่งเด้อเพิ่นว่า
<chuckles>
เราว่าแขค่ำแล้วเนี่ย เราว่าแขเฮาที่เฮาฝัน
ครับ
มันเป็นลงน้ำตัวหนึ่ง บ่ได้ว่าเรียนแขนี่แต่ว่าเราถามเฮาว่าโอ้นี่บอกพระครูวิจิตรเห็นเดี๋ยวเห็นแข
อืม
เห็นแขสองตัวมันหายไปแล้วตัวตัวหนึ่งแล้วอะ
อืม <chuckles>
แล้วแล้วแล้วช่วงเฮา
อืม
เราสิเบิ่งในใน เฟซในไลน์หรือในหยังนี้แล้วเรา
เห็นเองใช่ไหม
คิดแล้วว่า จิตเรานั่นสิบอกแล้วว่านี่บอกพระครูวิจิตที่ว่านี่แค่นั้นแล้วสิว่าไปที่นะ
อืม
โอ้กันน้อย กันน้อยป้อนไปแล้วจะได้ว่าเลย แล้วเรากับเฮาดีล่ะเฮาไปกาดตีนแล้ว
อืม
บาดเดียวก็เฮาก็บีบขาบีบบีบหยังแล้วเบิ่ง มันเป็นยังไงหลวงปู่อันสุขภาพเออผ่านผ่านเราว่าจังซี่ ฮะ
<chuckles> ครับ
ที่ช่วงนี้เรา ตาเราที่บ่ค่อยตามันที่มีน้ำตานะเขาก็ล้างตาล้างหยังให้เราอยู่
อืมครับ ครับนับกระเฒ่า
มันสิเป็นสิเป็น แสบๆเวลาถึงลมถึงหยังนะ
อืม